ดีค่ะพบพ้อกันอีกแล้วช่องยายหน่อยสายฮาคนต่อแต่คนผู้จบผู้งามสาวงามจังหวัดกาฬสินธุ์สวัสดีค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างเนาะมีบ้านผู้ใดแน่ว่าหนาวบ้านยายหน่อยหนาวเด้หนาวมากเลย <laughs> ดูโลดหนาวหนาวบักคักหนาว หนาวไปสุดขั้วหัวใจ <laughs> มาทักทายสวัสดีค่ะเพื่อนๆคิดฮอดคิดฮอดเพื่อนๆมาส่งพลังบวกพลังใจใน เอฟ ซี มาเล่าอีหยังฟังๆให้เพื่อนๆว่าอ่าเฮ็ดแม่หน่อยเฮ็ดคลิปมาจังไหนแน่เฮ็ดมาจังไหนแน่ไปฟังกันนะคะไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ หน้าหนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆแม่หน่อยคิดฮอดคือเก่าเด้อ ด้วยภารกิจอะไรมากมาย อันนี้เพิ่งเฮ็ดเวียกฮกก็แล้วเด้อค่ะยายเล็กเพิ่งทำอะไรเพิ่งเสร็จตื่นเช้ามาเวียกหลายคืออย่างเด้ยายเล็ก เนสิมาลุกนึ่งข้าว อ่าดังไฟอ่า นึ่งข้าวเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้ครอบครัว ชีวิตแม่บ้านเด้แม่เล็กชีวิตแม่บ้านชีวิตแบบบ้านๆของเราภารกิจของเรามากมาย ตื่นเช้ามาไม่รู้จะทำอะไรบ้างจักเสียอีหยังแหน่จังสิแล้วแล้วพอดีสวยจังโมงแล้วนี่ ไม่ใช่สามโมงแล้วเหรอ นั่นนะ กะจังได้กับ คือหอดหมู่คือเก่านี่แหละเพิ่งจะมานั่งหน้าจอ มา พูดถึงความในใจว่าคิดถึงเพื่อนแม่หน่อยไม่เคยลืมเด้แม่หน่อยไม่เคยลืมเพื่อนแต่ไหนแต่ไรแล้ว ตั้งแต่เริ่มต้นทำกันมาอ่าวันนี้วันหยุดวันหยุด <laughs> วันหยุดก็ไร้เงียบใช่ค่ะแม่หน่อยไม่เคยไม่เคยลืมหมู่แม่หน่อยยังคิดฮอดหมู่เสมอ คิดถึงเพื่อนตลอด ไม่เคยลืมเพื่อนเลย เพื่อนก็คือเพื่อน ก็จะมีบางก็จะมีบางเวลาบางช่วงที่เราไม่ได้ไปหาเพื่อน อันนั้นก็คือ ด้วยภารกิจของเราด้วยบริบทของเรา ภาระงานของเราแตกต่างกัน เพื่อนๆก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ แม่หน่อยไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่า ทุกคนทุกคน ภาระหน้าที่แตกต่างกันเนาะเนาะยายเล็ก ก็เลยอยากให้เพื่อนๆเข้าใจอยู่ว่า <laughs> ปัจจุบันเอ้าคือบ่เห็นยายหน่อยมา <laughs> บางคนก็บอกว่าเอ้ายายหน่อยคือบ่เห็นมาประมาณนี้จังซี่ไหมคะกะ ก็ขอให้ทุกคนเฮ็ดอย่างมีความสุข คอนเซ็ปต์แม่หน่อยทำให้สนุก แล้วจะมีความสุขในการทำไม่ได้ซีเรียสกับอะไร ด้วย เขาบอกว่าเราตื่นแล้ว <laughs> คุณตื่นหรือยังเราตื่นแล้ว เราเบิกบานแล้ว ไม่ได้ซีเรียสและแม่หน่อยก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสว่าใครต้องเข้ามาเข้ามาดูเข้ามาชมคลิปแม่หน่อยไม่ได้ซีเรียสคือเราเราทำออกไปเราอยากให้เราคือเฮ็ดออกไปเรามีความสุข ความคาดหวังกลับมาว่าหมู่สิเขามาเบิ่งเฮาบอกอันนี้ไม่ได้ซีเรียสว่าเพื่อนจะมาดูไหมขอคือสิ่งที่เราทำเราทุ่มเราทุ่มเทกับสิ่งนั้น เราทุ่มเทกับสิ่งนั้น เราก็มีความสุขในการทำประมาณนี้ค่ะ ก็ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ถามว่าทุกคนก็อยากถึงหลักเส้นชัยเหมือนกันทุกคนเนาะอ่าถ้าเราทำมา อากาศเมื่อเช้า บ่ายหยุดเขาก็ลงมาด้วยสองชั่วโมงอ้าวเหรอ <laughs> สุดยอดสุดยอดมากเลยสุดยอดมากเลยเฮ็ดไปโหลดค่ะเฮ็ดเฮ็ดขอให้คืออย่างน้อยแม่หน่อยก็ขอเป็นพลัง พลังแก่พลังบวกให้ทุกคนเป็นพลังแก่พลังบวกให้มูเออถึงไม่ได้เป็นน้อยก็เป็นมากถึงไม่ได้เป็นมากก็เป็นน้อย <laughs> ประมาณนั้นขอให้ทุกคนนะคะสู้ไปด้วยกันค่ะให้กำลังใจ อย่าท้อเด้อค่ะอย่าท้ออย่าอย่าท้อ ห้ามท้อ ห้ามท้อแล้วก็ห้ามถอย <laughs> หรือว่าหับอีหลีเด้อค่ะคำว่าท้อมันมีทุกคน แม่หน่อยเคยผ่านการท้อมาแล้ว แม่หน่อยเคยเคยผ่านการท้อมาแล้วที่เฮ็ดคลิปนี้ลงไปคือหนึ่ง คลิปนี้เพื่ออยากมาส่งพลังใจพลังบวกให้ทุกคน ให้ทุกคนสู้ๆความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น แม่หน่อยก็ยังไม่สำเร็จแต่แม่หน่อยก็ก็สู้ก็อยากให้ทุกคนสู้คือจังแม่หน่อยอ่าเราเหนื่อยเราก็พัก หายเหนื่อยเราก็ทำต่อทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยแต่มี speed ขึ้นหนึ่งปี คำว่าเรื่อยๆนั่นก็บางครั้งเราก็ speed ด้วยเข้าใจอยู่ว่าบางคนทำไปเรื่อยๆค่ะก็แม่หน่อยก็ทำไปเรื่อยๆแต่ก็จะมีบางช่วงเวลาที่แม่หน่อย speed <laughs> แม่หน่อยอาจจะ speed ไม่เหมือนใคร <laughs> ทำเป็นโนเป็นโนตายคือเราอยากผ่านเนาะเราอยากได้เราอยากถึงฝั่งฝันเราอยากได้สิ่งที่เราต้องการอ่าเราอยากได้สิ่งที่เราต้องการถ้าเราอยากได้ต้องการเร็วเราก็ขยันหลายขึ้น ขยายคือขึ้นคือเก่าถ้าเราอยากเอาตามครบเวลาไปไปตาม step ตาม step แล้วก็ค่อยขยับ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 ขยื่นไปแต่ถ้าเราอยากถึงเส้นชัย เร็วขึ้นแล้วก็ขยันมากขยันมากขยันมากคำว่าขยันมากนี่แม่หน่อยก็ถือว่าสุดยอดอยู่ <laughs> คืออยากผ่าน อยากผ่านอยากผ่านในจุดนั้นคืออยากรู้ว่าเอ้า คนอื่นเขาทำได้ แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้คนอื่นอาจจะปุ๊บปั๊บเขาทำเสร็จ ด้วยเขาบอกว่าด้วยโชคชะตาวาสนานำพาแต่ละคนไม่เหมือนกัน สายนิ่งสายเน้นคือกันบ่คือกันครับเพื่อนบางคนทำสองสามเดือนก็ผ่านไอเราทำนี่อู้อยากผ่านเหมือนเขา แต่โชควาสนาเราเราไม่ปังเหมือนเขาเราค่อยขยับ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 ขยื่นเหมือนยายหน่อยยายหน่อยไม่ได้ปังนะคะแต่ยายหน่อยก็ขยับทีละขั้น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 บันไดพอมาถึงครึ่งทางอุ้ย ทำไมเราขยับช้า ทำไมแม่หน่อยก็ขยับขยับมาถึงครึ่งทาง แล้วถามว่าทำไมขยับช้า ก็มองเอ้า อุ้ย เราขยับน้อยเกินไป เราขยับน้อยเกินไป อยากให้ถึงเส้นชัยใช่ไหมบอกตัวเอง อยากให้ถึงเส้นชัยอย่างเพื่อนใช่ไหมบอกตัวเองเดี๋ยวเดี๋ยวก็บอกว่าเอ้าเราต้องขยับขยับเยอะกว่านี้เราต้องขยันขยันขึ้นกว่านี้ก็ขยันขึ้นมาขยันขึ้นมาเอ๊ะขยันขึ้นมาอย่างนี้ ไม่พอสำหรับยายหน่อยนะคะไม่พอแล้วเพราะว่าเวลาเวลาใกล้จะหมดแล้ว แม่หน่อยก็ speed ค่ะตอนนี้คือแม่หน่อย speed แม่หน่อยขยับปืด <laughs> speed ขยับปืดเชื่อไหมว่าหกเดือนเต็มๆอันนี้เข้าเดือนที่หกน้ำหนักน้ำหนักยายหน่อยลดลงหกกิโล แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย <laughs> น้ำหนักลดลงหกกิโลค่ะ แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนทำไมถึงบอกว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอน ห้ามเอาตัวอย่างยายหน่อยนะ <laughs> ยายหน่อยอาจจะบ้าไปหน่อยนึง <laughs> คืออยากผ่านไง อยากผ่าน อยากผ่านนะเพื่อนๆ คือเราอยากผ่านเร็ว เราต้องขยันเร็ว อู้ไม่ได้หลับไม่ได้นอน <laughs> เช้าคุมก็ว่าตื่นเช้ามาเอาละไม่หน่อย <laughs> พูดนะคุณหน่อยเราไล่สุดคุณหน่อยเราบอกผู้เดียว <laughs> แถวแถวบ้านแถวบ้านเดียวหน่อยจะว่าอย่างนี้นะเอาละเราไล่สุดเราบอกผู้เดียว อันนี้ที่มาของคำว่า ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่ไหนเอาละค่ะ เอาคลิปนี้เอาไว้สำนิทแล้วพอกันคลิปหน้าพอกันคลิปหน้าแม่หน่อยสิมาบอกเทคนิค เทคนิคเล็กๆน้อยๆทำไมถึงว่าเวลาถึงได้ขยับเร็วแล้วจะมาบอกเทคนิคว่าเป็นยังไงบ้าง เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ